วิธีย้ายข้อมูลรูปภาพไฟล์จากมือถือหรืออุปกรณ์เคลื่อนที่ iPad ขึ้นบนคอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ใช้สายเลย ใช้แค่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว เป็นวิธีที่สะดวกและรวดเร็วมากที่สุดในตอนนี้ จะมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวไปชมไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคมาครับผมเราถึงคลิปวันนี้แหละคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการย้ายข้อมูลเนาะไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสารไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโออะไรต่างๆเนี่ยให้ย้ายจากมือถือขึ้นไปบนคอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ต้องใช้สายเลย มันจะเป็นวิธีที่สะดวกและรวดเร็วมาก วันนี้เราจะใช้วิธีการย้ายเนี่ยคือ Cloud นะครับผม Cloud ก็คือบริการพื้นที่เก็บข้อมูลที่อยู่บนคลาวด์นะผมใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงเนาะ service ที่จะใช้วันนี้นะผมก็คือของ Microsoft ก็เป็น OneDrive นั่นเอง ซึ่งบางคนอาจจะใช้ Google Drive หรือ Dropbox อะไรแล้วแต่นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยจะมาแนะนำวิธีการใช้ OneDrive เป็นหลักนะครับผมซึ่งผมใช้งานอยู่เนาะอันดับแรกผมก็จะทำการแชร์นะครับผมแชร์หน้าจอมือถือขึ้นไปให้ดูก่อนนะครับผมว่ามันมีวิธีการทำยังไงนะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอมือถือขึ้นไปก่อนนะครับผมอันนี้คือหน้าจอมือถือผมเนาะโอเคอันนี้คือหน้าจอมือถือของผมเองนะครับผมเพื่อนๆน่าจะเห็นกันเนาะอันดับแรกนะผมเราต้องมี Account ที่เป็น Account อีเมลของ Microsoft ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น Hotmail Outlook Mail นะครับ ใครไม่เคยสมัครลองไปสมัครก่อนได้นะครับผมพอสมัครมาแล้วปุ๊บหรือใครมี Gmail นะครับผมก็สามารถเอา Gmail เนี่ยไปลงทะเบียนเพื่อที่จะใช้งาน service ของ Microsoft ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำให้เป็นอีเมลที่เป็นของ Microsoft ดีกว่า Hotmail Outlook Mail Windows Drive อะไรประมาณนี้นะครับผมพอสมัครเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับเขาจะมีพื้นที่ฟรีให้นะครับ5 จิกนะครับถ้าเปรียบเทียบเนาะก็คือพื้นที่ฟรี5 จิกเนี่ยก็คือถือว่าเยอะประมาณนึงในการเก็บไฟล์เอกสารอะไรต่างๆเนาะแต่ถ้าเก็บไฟล์รูปภาพวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่พอนะใครที่ต้องการใช้พื้นที่เยอะแนะนำให้สมัคร Microsoft 365 ที่เป็น Home Use นะครับผมเขาก็จะสมัครด้วยอีเมลของ Hotmail Outlook นี่แหละเขาก็จะเพิ่มพื้นที่ให้จาก5 จิกเป็น 1024 จิกหรือว่า1 เทราไบต์นั่นเองซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับผมซึ่งมันจะสามารถใช้งานพวก Word Excel PowerPoint ได้ด้วยใช้งานบน PC Windows macOS มือถือ Android iPad iOS ได้หมดเลยนะครับผมซึ่งจะไว้ใช้ในการเก็บข้อมูลเอกสารหรือรูปภาพเนี่ยลงบน OneDrive อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมใครสนใจใช้งานเนาะเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปแล้วกันเนาะถ้าอยากสมัครตัว Microsoft 365 นะเป็น plan สุดคุ้มนะผมอันนี้จะคุ้มมากๆเนาะถ้าไปสมัครเองเนี่ยก็จะเสียตามนี้แหละ 2,000 กว่าบาท 2,000 ต้นๆ 2,000 ปลายๆเนาะแต่ถ้าสมัครอีกแบบหนึ่งสิทธิ์ใช้งานเนี่ยเหมือนกันทุกประการเลยแต่ว่าราคาถูกลงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กันนะครับผมโอเคผมจะโหลดแอปที่ชื่อว่า OneDrive นะครับผมใครที่ยังไม่โหลดให้ไปโหลดที่ Play Store นะครับผมถ้าเป็น Android เนาะแต่ถ้าใครเป็น iOS เนี่ยก็ไปโหลดที่ App Store นะครับผมพิมพ์คำว่า OneDrive ขึ้นไปนะครับผมจะมีแอป OneDrive อยู่ตรงนี้เห็นไหมให้ติดตั้งนะครับผมอันนี้ผมติดตั้งไว้เรียบร้อยเนาะถ้าใครไม่ติดตั้งก็ติดตั้งไปพอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับผมเปิด OneDrive ขึ้นมาเขาจะให้ล็อกอินด้วยอีเมลของเราที่เราสมัครนั่นแหละหรือใครมี Hotmail Outlook Mail อยู่แล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับผมพอล็อกอินเสร็จปุ๊บ เราจะเห็นเมนู interface หรือว่าหน้าตาแอปว่าแอปเนี่ยมีวิธีการใช้งานยังไงนะครับผมนี่เห็นไหมแนะนำให้มาที่เมนูไฟล์นะครับผมเราสามารถสร้างโฟลเดอร์หรือว่าเก็บเป็นไฟล์เลยก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้สร้างเป็นโฟลเดอร์มากกว่านะผมโฟลเดอร์ผมมีตามนี้เนาะอันนี้เรารู้แล้วว่าในมือถือมี OneDrive นะผมทีนี้ในคอมก็ต้องมี OneDrive ที่ map อยู่เหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้ผม map OneDrive นะครับผม map อีเมลเข้าที่ตัวคอมพิวเตอร์ก็จะเห็นโฟลเดอร์ตามนี้เห็นไหมโฟลเดอร์เหมือนกับมือถือเลยแทบไม่ต่างกันนะผมมีเนี่ย extract ไฟล์จนถึงเอกสารมีโปรแกรมเห็นไหมตามนี้อาจจะเรียงไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่ว่าโฟลเดอร์มีเท่ากันนะผมก็คือ9 item นะครับผมจะลองสร้างโฟลเดอร์ จาก PC แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาเทียบให้เห็นกันเลยจะได้ เห็นภาพนะครับผมผมสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าอันนี้คือ PC เนาะก็คือ Windows Enter ไปนะครับผมทีนี้รอดูว่าในแอปฝั่งขวาเนาะจะขึ้นเห็น Windows หรือเปล่านะครับผมจะ refresh ครั้งหนึ่งเห็นไหมมาละ Windows เห็นไหมทีนี้ผมจะสร้างจากฝั่งมือถือ สร้างโฟลเดอร์นะครับผมกดบวกตัวนี้ข้างบนนี่ครับผม บวกตัวนี้ สร้างโฟลเดอร์ ชื่อว่า Mobile กดโอเคไปมีโฟลเดอร์ Mobile ขึ้นมาแล้วถามว่าในมือถือขึ้นในคอมขึ้นยังไงไหมผมดูแทบไม่ทันครับผมคอมขึ้นเร็วมากครับผมเห็นไหมมีโฟลเดอร์ Mobile ขึ้นเรียบร้อยนะครับผมสมมติผมต้องการโยนไฟล์จากมือถือ ขึ้นไปบนคอมพิวเตอร์นะผมก็จะเข้ามาที่แอป OneDrive นี่แหละนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ Mobile นะผมโฟลเดอร์ที่เป็น Mobile แล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนนะจะสร้างโฟลเดอร์เป็นโฟลเดอร์เดียวก็ได้แล้วแต่นะผมอันนี้ผมทำให้เห็นภาพเฉยๆว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้นะผม จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะโอเคผมจะกดบวกข้างบนนี้นะผมนะเพื่อนๆจะกดถ่ายรูปเลยก็ได้นะแต่ว่าเนี้ยผมจะกดบวกข้างบนก่อนนะครับผมเพื่ออัปโหลดไฟล์ จะอัปโหลดอะไรล่ะรูปภาพเอกสารนะครับผมจะกดไปที่อัปโหลดนะครับอัปโหลด นะ เขาก็จะมีข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเราไม่ว่าจะเป็น รูปภาพเสียงวิดีโออะไรต่างๆหรือเอกสารเนี่ยให้เราอัปโหลดขึ้นไปได้สมมติผมอัพรูป2รูปนี้ขึ้นไปแล้วกันปึ้ง แล้วก็เลือกกันเนาะแล้วก็กดเลือกตรงนี้ครับผม ปึ๊บมันก็กำลังอัปโหลดขึ้นไปผ่านแอปพลิเคชัน OneDrive นี่แหละครับผม2รูปนะครับผม2รูปลองอัพเอกสารขึ้นไปอีกบ้างอัปโหลดเหมือนเดิม มีไหมมีเอกสารไหมผมไม่แน่ใจว่าเครื่องผมมีเอกสารผมเครื่องผมมีเอกสารนะผมก็อันนี้แล้วกันแล้วก็เลือกไป นะครับก็จะมีเอกสารแล้วก็รูปภาพอยู่ในโฟลเดอร์ของ mobile นะครับผมทีนี้ผมไปเข้าดูที่คอมถามว่าจะเห็นอะไรไหมเห็นไหมเห็นโฟลเดอร์ที่เป็นรูปภาพแล้วก็ workbook เหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นเหมือนกัน3ไฟล์ถ้าผมต้องการเอาข้อมูลจากรูปข้อมูลจากมือถือ มาอยู่ในเครื่องเนี่ยผมก็แค่ผมจะคือผมจะใช้ตามนี้เลยก็ได้นะหรือว่าผมจะคัดลอกนะครับผม คือก๊อปข้อมูล คัดลอกข้อมูลเนี่ยปึ้งเอาไปวางที่ดาวน์โหลดเพื่อใช้งานเมื่อกี้เอามาใหม่ นะเมื่อกี้ผมเหมือนผมจะกดผิด ผมคัดลอก Copy นะครับผม แล้วก็มาวางที่ดาวน์โหลด วางตามนี้ เห็นไหม มันก็จะดาวน์โหลดเพื่อมาวาง นี่ครับผมก็จะได้ไฟล์ที่มันออฟไลน์นะ ขึ้นมาใช้งานบนคอมพิวเตอร์นะครับสามารถโหลดจากตรงนี้ได้เลยทีนี้ ถ้าผม ต้องการเอาข้อมูลจากคอมเอามาโชว์ที่มือถือทำยังไงนะครับผมก็จะเข้าไปที่โฟลเดอร์ Windows นะครับผมแล้วก็สมมติผมต้องการข้อมูลที่เป็นไฟล์นี้แล้วกันเอกสารตามนี้4เอกสารเนาะแล้วก็รูปภาพอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ กด Copy ไปนะครับผม Copy Copy อ่ะ Copy มายังไงต่อเอามาวางในโฟลเดอร์ Windows ที่ map บน OneDrive ของ Windows นะครับผม วางไปเลย 5 ไฟล์นะครับผม5ไฟล์รอให้มัน sync เสร็จเนาะพอ sync เสร็จปุ๊บผมมาดูที่มือถือทีนี้ผม refresh ครั้งหนึ่งนะผมเห็นไหม Windows ขึ้นเลยว่ามีข้อมูลแล้ว392กิโลไบต์นะผมกดเข้าไปดูที่ Windows นะครับผมจะมีข้อมูลตามนี้เหมือนกันเป๊ะกับคอมที่เราอัปโหลดมาเห็นไหม นี่เราก็แค่เปิดรูปภาพเนี่ยอยากได้ใช่ไหมก็ดาวน์โหลดลงเลยก็ได้จะกด3จุดจุด3จุดนี้ก็ได้นะผม จุด3จุดตรงนี้ เพื่อดาวน์โหลดรูปภาพมา นี่จะมีให้ ดาวน์โหลดอยู่เห็นไหมนี่กดดาวน์โหลดมามันก็จะมาอยู่ในเครื่อง กดบันทึกเลยมาอยู่ในเครื่องไหมเปิดดูในไฟล์รูปภาพ เห็นไหมเข้ามาอยู่ในเครื่องเรียบร้อยนะครับผมรูปภาพ อยากดาวน์โหลดเอกสารเมื่อกี้ก็สามารถ ดาวน์โหลดเอกสาร เข้ามาดูได้นะครับผม นี่กดดาวน์โหลดตรงนี้เห็นไหม นี่ใช้คลาวด์เป็นตัวกลางในการโยนไฟล์ไปมาระหว่างคอมพิวเตอร์กับมือถือ จะใช้เป็น Android iOS ได้เหมือนกัน Mac ก็มีนะผม Mac สามารถ map OneDrive ไว้ที่เครื่องได้ มือถือสามารถโหลด OneDrive มาไว้ที่เครื่องได้เหมือนกันนะครับผม หรือจะใช้งานผ่านเว็บก็ได้นะ OneDrive ก็สามารถใช้งานผ่านเว็บได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้เหมือนเขาให้ผม authen นะครับคือถ้าใครไม่อยาก map OneDrive ไม่ได้เครื่องนะครับผมก็ใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้นะผมลองไปศึกษาพวก Microsoft 365นะผมที่ผมทำคลิปไว้เยอะๆนะครับผมนี่ OneDrive เนี่ยจะเข้า onedrive.live.com แล้วก็ล็อกอินอีเมลที่เราสมัครมานะผมหรืออีเมลที่เรามีอยู่นั่นแหละนะผมนี่เข้าผ่านเว็บไซต์ก็จะเห็นเลยว่ามี mobile มี Windows เห็นไหมเข้าไปที่ mobile ก็มีไฟล์เหมือนกันกับที่เครื่อง map นี่แหละนะครับผมเหมือนกันเลยไม่แตกต่างเห็นไหมมีไฟล์3ไฟล์เหมือนกันอยากดาวน์โหลดมาก็แค่คลิก คลิก 3 ไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดมามันก็จะขึ้นว่าให้เราเก็บไฟล์นี้ไว้ที่ไหนผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดผมก็กด save ไป ดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมา3ไฟล์ แล้วก็ extract มามันจะมาเป็นไฟล์ zip นะถ้ามากกว่า1ไฟล์นะผมจะมาเป็นไฟล์ zip นี่เห็นไหมก็มี3ไฟล์เหมือนกันเอามาใช้งานออฟไลน์นะผมง่ายๆสะดวกแบบนี้เลยนะครับผมไม่ยุ่งยากเนาะอันนี้คือหน้าเว็บนะแต่ถ้าอยาก map ลงในคอมเนี่ยถ้าใครยัง map ไม่เป็นแนะนำให้ไปดูคลิปย้อนหลังนะผมสอนเป็นซีรีส์ OneDrive ไว้อยู่นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะผมใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถทักมาสอบถามได้นะผมลองไปศึกษาซีรีส์ OneDrive ก็ได้นะ OneDrive พิมพ์ OneDrive แล้วก็ตามด้วย เว้นวรรคแล้วก็ TI-TEAM นะจะมีซีรีส์สอน OneDrive อยู่นะครับผม ท้ายคลิปเนาะใครสนใจนะผมใช้งานตัว Microsoft 365 นะผมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปนะจะเป็นกลุ่ม Facebook นะผมแล้วก็ Line TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมจะมีรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดเลยว่า Microsoft 365 ที่ผมมีบริการดูเนี่ยมันคืออะไรนะครับหรืออยากสอบถามส่วนตัวก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับผมคือผมมองว่ามันคุ้มมากๆสมัครครั้งหนึ่งหลักร้อยไม่ต้องไปสมัครหลักพันเลย 2,000 กว่าบาทไม่ต้องเลยสมัครหลักร้อยใช้งานได้ทั้งหมดเลยเหมือนกับเราสมัครหลักพันเลยมี OneDrive ให้ด้วย1เทราไบต์หรือว่า 1024 จิกใช้งาน Word Excel PowerPoint ชุด Office ทั้งหมดที่เป็น Standard เนี่ยได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Windows ใน macOS หรือว่าใน iPad Android นะครับ อันนี้คือข้อดีพื้นที่ข้อมูลเก็บข้อมูลเนี่ยก็เยอะมากๆแล้วมีพื้นที่อีเมลให้อีกนะจากอีเมลที่มีเขาให้ฟรี5จิกเนี่ยเพิ่มให้เป็น100จิกอันนี้ถือว่าเยอะมากๆนะสำหรับใครที่ใช้งานอีเมลบ่อยเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมีทริคอะไรดีๆมาฝากกันอีกเจอกันครับ